前線で作戦を指揮するのにも最適のスタイルってのがあるんだよ。表面筋電位追跡オートフィリングコンシーラー、爆弾虫抽出液スタイリングスプレー、フェイシャルボーンフルストラクチャードセルフイメージシェーディングハイライター、ウェットドライ両用アンビエントカラーアダプトグロスチーク。
สปอนเซอร์ PowerPay บริการรับเติมเงินนะครับสำหรับคนที่เล่น Arknights และอยากจะเซฟเงิน แล้วมองหาบริการเติมเงินที่ไว้ใจได้นะครับ พี่ก๊อฟนำเสนอแล้วครับ ที่นี่บริการดีและก็การันตีเติมสำเร็จด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ ก็ถึงเวลาขยับตัวกันสักทีนะฮะ ตอนนี้ Global ประกาศแล้วนะครับว่ากิจกรรมต่อไปก็คือ episode เก้านะครับ ทาง Global ได้มีการแจ้งเตือนนะครับว่าวันที่ สิบแปด เที่ยงคืนเวลาไทยนะครับ ก็จะมีการอัปเดต โดยการแจ้งเตือนแบบนี้มันเป็นการบอกในๆนะครับว่ามันเป็นการอัปเดตใหญ่ น้องๆก็อย่าลืมนะครับ ผูกบัญชีไว้เชื่อม ไอ ดี ไว้นะครับ พวก Facebook Twitter แล้วก็ ไอ ดี ของ Yostar ก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับตั้งใจจะมารีวิวน้อง ROBERTA นะครับ น้องเป็นนาคตัวนาคนะฮะ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับ มันมีปริศนาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อ วันสองวันก่อนนะครับ ก็คือทาง Official ของ Arknights มั้ง น่าจะใช่นะครับ แต่นอกจากสัญลักษณ์ที่เห็นที่เขียนว่า Endfield Industrie เป็นรูปสามเหลี่ยมกับหัว แล้วข้างในมีรูปเหมือนสกรูอยู่ และดูจากลาย background เนี่ย มันคล้ายๆกับพวกแผนที่นะครับ อันนี้พี่ลองตีความเองนะว่าสกรูมันก็ต้องเรื่องเกี่ยวกับการเจาะใช่ไหมครับ แล้วประเด็นหลักๆของ Arknights เนี่ยก็เกี่ยวกับแร่ เกี่ยวกับโลกแร่ Originium ซึ่งแร่ Originium คือแร่มีค่าในเทอร่า แล้วแผนที่เนี่ยน่าจะเป็นเส้นทางในการขุดเจาะหรือเปล่า คำว่า Endfield มันคล้ายๆกับคำว่า End Game ป่ะแบบสมรภูมิสุดท้าย หรือแหล่งแร่แหล่งสุดท้าย แต่ที่แน่ๆเนี่ยอันนี้มันเป็นพวกอุตสาหกรรมแน่นอนอุตสาหกรรมในการขุดแร่การแข่งขันครั้งสุดท้ายอะไรอย่างนี้เหรอ แกะชื่อแกะสัญลักษณ์เสร็จทีนี้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมกลับหัวใช่ไหมถ้าเราย้อนกลับมาดูที่สัญลักษณ์ของโรดไอแลนด์มันเป็นสามเหลี่ยมชี้ขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของบาเบลก็เป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมชี้ขึ้นด้านบนเหมือนกันอ่าถ้ามันดูกลับหัวใช่ไหม เชื่อมได้ไหม น้องๆก็ลองช่วยพี่ตีความนะครับเรื่องสัญลักษณ์จบทีนี้เรามาเรื่องของเขาไปเปิดบัญชีทั่วไปหมดเลยนะของเว็บจีนของ Twitter Facebook ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่าแต่ว่าที่เห็นอยู่นี่เป็นของ Twitter ทั้งหมดนะครับมีเซิร์ฟเกาหลีญี่ปุ่น Global จีน นอกจากสัญลักษณ์ที่เห็นแล้ว ไม่มีอะไรเลยนะครับว่างเปล่าเข้าไปดูตอนนี้ก็ได้หรือจะเข้าไปติดตามตอนนี้ก็ได้เผื่อจะมีอะไรขึ้นนะครับคนก็ตื่นเต้นตกใจกันมากเลยทีนี้เรามาตีความต่อว่าเขาจะทำอะไร อ่าถ้าแบบน้อยๆหน่อยนะไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับก็อาจจะเป็นกิจกรรมครบรอบสามปีที่กำลังจะถึงที่จีนนี่ก็ได้นะครับ จีนจะครบรอบสามปีประมาณท้ายเดือนเมษายนนะครับถึงตอนนั้นก็คงมีของใหญ่ของโตมาเซอร์ไพรส์เราเหมือนกันนะแต่ถ้ามองอีกทางหนึ่งนะการเปิด account ใหม่เนี่ยหรือจะเป็นเกมใหม่ในซีรีส์เดียวกับ Arknights หรือเปล่าอันนี้คือมองใหญ่เลยนะ ในฐานะที่เราเป็นแฟนเกม Arknights เนี่ยพี่คิดว่าเราจะได้ก็ได้ครับไม่มีเสียหรอกแต่เพียงแค่จะได้มากได้น้อย <laughs> เท่านั้นเองนะครับน้องๆก็ลองเสนอข้อมูลมาแล้วกันถ้ามีข้อมูลอะไรเปิดเผยมาใหม่นะครับพี่อาจจะตกข่าวบางส่วนไปก็ได้เพราะว่าเท่าที่พี่รู้นะพี่รู้เท่าที่พี่เห็นจริงๆส่วนนี้เป็นจินตนาการส่วนตัวนะครับพี่นึกถึง Fallout อ่ะ Fallout มันเป็นเกมฟอร์มใหญ่ใช่ไหมแต่ก็มันจะมีเวอร์ชั่นมือถือภาคที่ชื่อว่า Fallout Shelter ครับที่มันเป็นเกมแนวสร้างฐานตอนแรกมันเหมือนจะเป็นเกมฟอร์มเล็กนะแต่เท่าที่พี่ทราบตอนนี้นะครับมันไม่เล็กนะแล้วก็มันเป็นเกมที่กินเวลาพอสมควรเลยในการเล่นนะฮะเอาเป็นว่ามันเป็นเกมที่เอาไว้ฆ่าเวลามหาศาลเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะคาดหวังเกินไปหรือเปล่านะถ้า Arknights จะทำแนวเดียวกันออกมานี่พี่ก็ยินดีนะครับพร้อมเล่นเลยพร้อมที่จะเข้าไปอินกับมันเก็บข้อมูลอะไรแต่ละอย่างแต่ว่าพี่ว่ายาก <laughs> คาดหวังยาก
ハロー、私は ROBERTA。また会えたね。ここにサインしたら君専属のスタイリストになれるってことかな。ん？オペレーターになる？どっちでもいいよ。ここにいられるなら問題なし。
เอาละเรามาดูตัวละครใหม่ของเซิร์ฟ Global กันนะครับคาดว่าจะเข้ามาวันที่สิบแปดใช่ไหมคือไม่คาดอะวันที่สิบแปดชัวร์ น้อง ROBERTA เป็น supporter สายใหม่นะครับสาย Artificer ก่อนที่จะเข้าเรื่องของข้อมูลเกมนะครับเรามาทราบประวัติน้องสักเล็กน้อยก่อนละกันนะฮะความเชี่ยวชาญของน้องนะครับน้องเก่งด้านวิทยาศาสตร์นะครับเชิงประยุกต์โดยใช้เทคนิคเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไปในทางโมเดลลิ่งซึ่งถ้ามองจากมุมมองต่างๆนะครับน้องก็คล้ายพวกสไตลิสต์เลยพวกแต่งผมแต่งหน้า สร้างเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ ซึ่งจากบทสนทนาเบื้องต้นเนี่ยน้องมาสมัครเป็นสไตลิสต์นะ แต่ว่าที่โรดไอแลนด์เขาไม่รับสไตลิสต์นะเขารับแต่โอเปอเรเตอร์เจ้าหน้าที่ ดังนั้นน้องก็บอกเออไม่เป็นไร <laughs> ได้ น้องก็ไม่ได้แคร์อะไร ขอให้ได้อยู่จะทำหน้าที่อะไรได้หมดนะครับ แต่สุดท้ายก็เป็นสไตลิสต์อยู่ดี <laughs> น้อง ROBERTA เคยเป็นช่างแต่งหน้าทำงานอยู่ที่แลนคาวูดที่โคลัมเบียทำงานอยู่ที่นั่นก็หลายปีนะฮะ แล้วก็ได้รับการเสนอเข้าชิงออสการ์ถึง หก รางวัลนะครับ ในสาขาการแต่งหน้าและการออกแบบทรงผมยอดเยี่ยมสำหรับภาพยนตร์ แต่หลังจากน้อง ROBERTA เนี่ยได้ไปเจอเจ้าหน้าที่ภาคสนามของโรดไอแลนด์อยู่คนหนึ่งเออสงสัยเหมือนกันว่าไปเจอใครเข้านะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาสมัครงานที่โรดไอแลนด์แล้วก็ผ่านการทดสอบด้วย สำหรับ ROBERTA แล้วการแต่งหน้าทำผมเป็นทักษะและเป็นศิลปะรวมถึงเป็นจิตวิญญาณของน้องด้วยนะ แล้วก็น้องก็ไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ทำการศึกษาเทคนิคต่างๆ รวมถึงทั้งอุปกรณ์ใหม่ๆด้วย จริงๆน้องก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะ ก็จะคิดค้นเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ ในการแต่งหน้าทำผมนั่นแหละ เพื่อให้มันสอดคล้องกับความชอบของเธอไง ซึ่งบอกว่าเคยได้เข้าชิงถึง หก รางวัลนะครับ แต่ว่าได้รางวัลหรือเปล่าไม่รู้ เพียงแค่ได้ชิงเฉยๆ ก็ถือว่าหรูหราแล้วล่ะ อย่างนี้ถ้าได้มาที่โรดไอแลนด์นะครับ โค้ชเชอร์ก็คงจะต่อภาคใหม่ได้ง่ายขึ้นนะ <laughs> ต่ออีกนิดนึงนะครับ บอกว่าด้วยความที่เธอพยายามจะหาเทคนิคใหม่ๆ หาความรู้ใหม่ๆ ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นคว้าอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะ เธอก็เลยอยากมาอยู่ที่โรดไอแลนด์นะครับ ที่นี่คงจะเป็นแรงบันดาลใจให้เธอคิดค้นสิ่งใหม่ๆได้นะ แล้วก็เหมือนกับว่าคนที่นำพาเธอมา คนที่จะมาเป็นแรงบันดาลใจให้ ROBERTA เนี่ยก็เหมือนจะเป็นด็อกต้าเองนะครับ ROBERTA ตามหาด็อกต้ามาถึงที่นี่นะ ไอ้ที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ภาคสนามใช่ไหมก็คือเรา คงหมายถึงด็อกเตอร์ที่ลงไปสั่งการในภาคสนาม แล้วก็ได้เจอกับ ROBERTA เข้า ก็คงประมาณนั้นนะครับ ที่ฟังอยู่นี้เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ยังไม่ใช่โปรไฟล์นะฮะ เดี๋ยวโปรไฟล์ต้องไปดูวันจริงกันอีกทีนะครับ ว่าจะมีเนื้อเรื่องสำคัญอะไรบ้างเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ แล้วก็ปมประเด็นหลักของตัวละครตัวนี้ที่มาที่โรดไอแลนด์เนี่ยคืออะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน แต่พี่เชื่อว่าตัวละครตัวนี้คงไปในมุมมองสดใสครับ คงไม่ได้ไปในทางดำมืดอะไร ทีนี้มาดูข้อมูล gameplay นะครับ ROBERTA เป็น supporter สายใหม่ โดยพื้นฐานแล้วมันคล้ายๆกับ Defender แล้วโดยปกติก็คือน้องบล็อกสองนะครับ Defense อยู่ประมาณ สี่ร้อย Attack Speed หนึ่งจุดห้า วินาที เอช พี ประมาณ สองพันสี่ร้อย Attack ประมาณ ห้าร้อย เกือบ หกร้อย ความสามารถพิเศษของ ROBERTA ก็คือจะสร้างอุปกรณ์ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าอุปกรณ์ทำอะไรได้ แล้ว ROBERTA เป็นตัวละครสี่ดาว หาได้จากกาชาเท่านั้นนะครับ โดยจะมี rate ที่ตู้ต่อไปตู้ของไซรัก มาดูความสามารถของสายนี้แล้วกันนะครับ พี่ว่ามันจะเป็นสายต้นแบบเลย แล้วอนาคตมันจะต้องมีตัวสายเนี้ยออกมาเป็น ห้า ดาว และสักวันหนึ่งก็ต้องเป็น หก ดาว พอ หก ดาวปุ๊บสายนี้ต้องเวอร์แน่นอน เพราะว่าถ้าแกดูวันนี้นะ ROBERTA จะเป็นต้นแบบที่พี่ว่ามันก็เจ๋งพอสมควรนะ ที่สกิล talent บอกไว้ว่าจะมี Styler นะครับ Styler ก็คือไอ้เครื่องเหมือนเครื่องแต่งหน้าเครื่องพ่นไออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ Styler เนี่ยที่ อี ศูนย์ นะครับ จะสามารถมีได้ สอง เครื่อง แต่มันวงเล็บไว้นะครับว่าสามารถใช้ได้แค่ สาม เครื่องเท่านั้น แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ สกิลที่ สอง มันจะสามารถสร้างเพิ่มได้ มาดูที่ Styler นะ Styler จะเพิ่มพลังป้องกันให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้างโล่ให้ หนึ่ง ชั้นให้กับเพื่อนที่เป็นสาย melee นะครับ สายระยะประชิดด้านหน้า หนึ่ง ตัว ที่บอกว่าสร้างโล่ให้ หนึ่ง ชั้นนี่ก็คือสามารถรับแรงได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ หนึ่งฮิตอ่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการเล่นเหมือนกันนะครับ น้องจะสามารถสร้างโล่ให้กับเพื่อนในจังหวะที่จะต้องรับแรงมหาศาลน่ะ เป้ง หนึ่งฮิตสบายเลย แต่ก็มีข้อจำกัดนะครับ อันนี้ให้เฉพาะสายยืนพื้นข้างล่างเท่านั้น แล้วเครื่องต้องลงได้ด้วย อ่ะ ต่อนะครับ เครื่องนี้จะอยู่ สิบห้า วินาที แล้ว buff ที่เพิ่มพลังป้องกันไม่สามารถ stack ได้นะครับ ถึงน้องจะสร้างเครื่องหลายเครื่องไปช่วยกันพ่นก็ตามนะครับ buff defense ได้แค่อันเดียว แต่โล่ไม่มั่นใจว่าจะทับซ้อนได้ไหมนะ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมลองบอกนะครับ ถ้าพี่ใส่เครื่องไป สาม เครื่องมันจะได้โล่สามชั้นไหม แต่คิดว่าได้นะ เพราะเขาไม่ได้บอกว่าโล่ stack ไม่ได้นะครับ ถ้าเราทำ ROBERTA โพเต็ม จะได้ defense เพิ่มมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าขึ้น Elite หนึ่ง นะครับ เราจะได้เครื่อง Styler อีก หนึ่ง เครื่อง บวก defense อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ได้อีก สิบ วินาทีนะครับ กลายเป็น ยี่สิบห้า วินาที แล้วก็ที่ Elite สอง นะครับ จะได้ defense เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โล่ได้อีก หนึ่ง ชั้นนะครับ สรุปสุดท้ายถ้าขึ้น อี สอง โพเต็ม เริ่มมาเราจะมี Styler สาม เครื่อง เพิ่ม defense อีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โล่ให้ สอง ชั้น แล้วเครื่อง Styler อยู่ได้นาน ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ นี่คือ max สุด ซึ่งอันนี้คือสกิล Talent นะครับ ดังนั้นนอกจากเอาสกิลหนึ่งหรือสกิลสองไปก็ตามนะครับ ยังไงก็สามารถสร้างเครื่องที่ชื่อว่า Styler นี้ได้ อ่ะ แวะดูสกิลฐานนะครับ สกิลฐานแรกนะครับ ได้มาตอน อี ศูนย์ นะครับ เป็นสกิลในเวิร์กช็อปสามารถผลิตพวกวัตถุสำหรับก่อสร้างนะครับ โอกาสได้ผลพลอยได้เพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกิลสอง เป็นสกิลใน Factory นะครับ ก็สามารถผลิตเร็วขึ้นทุกอย่างเลยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิลนี้เอาไปเล่นคู่กับมิซุกิได้นะครับ สกิลฐานก็ไม่ค่อยโดดเด่นอะไรเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าธรรมดาธรรมดานะครับ มาดูสกิลในการต่อสู้นะครับ สกิลแรกเป็นสกิลที่จะเพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ใช้ เอส พี สามสิบ ถึง ยี่สิบห้า นะครับ เอส พี ขึ้นตามระยะเวลา สตาร์ทมาได้ เอส พี สิบห้า เอส พี กดใช้อยู่นาน สามสิบถึงสามสิบห้า วินาทีนะครับ เมื่อกดใช้นะครับ ROBERTA จะเพิ่มพลังโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม รวมถึงเพิ่มพลังป้องกัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม นะครับ ก็ไม่น่ามีคนขึ้น Master สาม ท่านี้มั้ง อ่ะ สมมุติว่าได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ด นะครับ ได้ไปหนึ่งในสามอ่ะ defense หนึ่งในสามของสี่ร้อยก็ประมาณสักห้าร้อยห้าสิบได้ Attack ก็จะขึ้นไปประมาณสักเจ็ดร้อยนะครับ ก็พอที่จะสามารถสู้ศัตรูขนาดกลางได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ น้องยังมีเครื่อง Styler อยู่ น้องสามารถสร้างโล่ เพิ่ม defense ให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ ถ้าหันเครื่องมาทางตัวเองอ่ะ defense ก็จะกลายประมาณสักเจ็ดร้อยได้ ก็ถือว่าสูงนะครับ แล้วก็บล็อกได้สอง พอจะใช้ทดแทน Defender ได้แบบต้องการ Defender ที่เอาไป buff ให้คนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ แวะไปดูสกิลที่สองนะครับ สกิลที่สองเป็นสกิลแบบกดใช้เหมือนกันนะครับ ใช้ เอส พี สามสิบห้า ที่เลเวลเจ็ด ถ้าอยากลด เอส พี ต้อง Master สาม เท่านั้นนะครับ จะลด เอส พี เหลือ สามสิบ นะครับ แล้วก็ เอส พี ขึ้นตามระยะเวลา สตาร์ทมาได้ เอส พี สิบ เมื่อกดใช้เนี่ยท่านี้จะอยู่ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ เมื่อกดใช้ ROBERTA จะหยุดโจมตีนะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนบล็อกกลายเป็นบล็อกสาม แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาสกิลนะครับ จะได้ Styler เพิ่มอีกหนึ่งเครื่อง นี่ไง เราสามารถสร้างเครื่องได้เพิ่มจากสกิลที่สองนะครับ ท่านี้ตอนกดใช้น้องเหมือนจะเอาเวลาไปสร้างเครื่องก็เลยไม่ตีนะครับ แล้วก็เพิ่มบล็อกจากบล็อกสองเป็นสาม แล้วก็ defense ก็จะเพิ่มค่อนข้างเยอะกว่าท่าแรกอะ แต่ท่านี้มันต้องมีคนอื่นช่วยตีนะครับ ดังนั้นเราก็ไม่สามารถเคลียร์ศัตรูได้ตอนกดสกิลอะหรือจริงๆ Attack ห้าร้อย เดี๋ยวนี้ก็ตีใครไม่ค่อยเข้าแล้วนะ ดังนั้นท่านี้คือตั้งใจเอาไปสร้างเครื่องโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็อาจจะต้องการบล็อกสามอะไรอย่างนี้ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการแบบสร้างเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ สามสิบห้า เอส พี ไม่พอใจ ลดอีกห้า ก็คือลดอีกห้าวินาทีเนี่ย ก็จะสร้างเครื่องได้ถี่ได้เร็วขึ้นนะคือถ้าใครชอบเครื่องนี้มากนะ ก็ควรขึ้นท่านี้ Master สาม ส่วนตัวนะครับ พี่ชอบมากเลยนะ ROBERTA เนี่ย เพราะว่าเราต้องการโล่อมตะ สองชั้น มีตัวละครบางตัวในเกมที่มันมีโล่อย่างมัดล็อกเนี่ย มันก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเฉพาะทางใช่ไหมพอนึกถึงโล่ นึกถึงไอ้พวกตัวที่มันจะต้องโจมตีแรงเวอร์ขึ้นมาเนี่ย มันก็นึกถึงมัดล็อกขึ้นมาตลอดเลย แต่ณวันนี้นะครับ เราสามารถเอาเครื่องนี้สร้างโล่ได้แล้ว ใครก็สามารถได้โล่นี้เหมือนกัน จินตนาการว่าพี่เสือหรือพี่ทรอนที่เราชอบเอาไปกั้นในช่วงต้นเกม แล้วมันจะมีจังหวะหนึ่งที่มันมีศัตรูตัวใหญ่มาแล้วโจมตีแรงอ่ะ ถ้าเรามี ROBERTA อยู่ จังหวะนั้นเราก็เอาเครื่องนี้ไปโยนให้ กันฮิตที่กำลังจะโดนต่อยโดนตีตอนนั้นนะครับ แล้วเครื่องนี้มันโยนไปที่ไหนก็ได้ แล้วส่วนตัวน้องเนี่ยอาจจะไปยืนในจุดที่ต้องการ defense ที่ไม่ต้องหนามาก แล้วก็เรามีตัว damage จัดอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะ พี่ค่อนข้างชอบนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือมันจะเพิ่มพลังป้องกันใช่ไหมสำหรับสายที่ต้องการพลังป้องกันเพิ่มอีกสักหน่อยนึง เพื่อที่จะไปรับอะไรบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นสกิลของอาร์ค แต่ว่าน้องจะอย่าลืมนะครับว่าไอ้เครื่องนี้มันใช้ได้เฉพาะสาย melee ซึ่งสาย melee ปกติแล้วเนี่ยอาร์คยิงได้สบายอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะมีเฉพาะบางตัวที่ อาจจะตายได้ง่ายๆถ้าอาร์คยิงเข้าไปเอาเครื่องนี้ไปช่วยอีกสักหน่อยก็ได้นะครับสรุปสุดท้ายนี้นะครับใจความสำคัญของ ROBERTA ก็คือเครื่องเพิ่ม defense เพิ่มโล่นั้นดังนั้นอนาคตคงจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับสี่ดาวที่จะมีคนพูดถึงถามหาอยู่เสมอนะครับว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่เก่ง ที่เชื่อว่าเก่งนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่างหลากหลายนะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็พอถึงช่วงเวลาไอตัวละครตัวนี้คิดว่าคงจะหาไม่ยากเปิดสิบโลห้าโลคงจะได้เจอกันแล้วนะครับแล้วอนาคตต่อไปหลังจากตู้ raid มันจบไปเนี่ยก็คงมาเรื่อยๆแหละไม่ต้องห่วงนะครับตัวละครสี่ดาวเกมนี้ไม่ได้หายากอะไร สุดท้ายนี้นะครับหวังว่าพี่จะไม่ได้พลาดหรือตกอะไรไปนะหรือถ้าผิดพลาดประการใดไปน้องๆก็ช่วยเสริมกันได้เต็มที่นะครับแล้วก็อย่าลืมเรื่องของ Endfield ด้วยนะช่วยกันเสริมมาหน่อยนะครับพี่อยากจะเห็นจินตนาการของน้องๆนะครับว่าเราต้องการหรือคาดหวังอะไรจาก Hypergraph เขาจะทำอะไรให้เรา <laughs> ไม่ต้องกลัวผิดนะครับส่วนตอนนี้นะครับ Arknights ทั้งเซิร์ฟ Global และเซิร์ฟจีนตอนนี้เขาเดินเครื่องนะครับช่วงนี้อาจจะเห็นพี่บ่อยหน่อยแล้วก็วันที่กาชาอย่าลืมนะครับเจอกันแน่นอนตอนที่ อี พี เก้า เข้านะครับส่วนวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเร่งทำคอนเทนต์อื่นให้นะฮะขอให้น้องสนุกกับเกม Arknights นะครับแล้วก็ไว้เจอกันครั้งหน้าครับผมวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ